ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับมาพบกับผมทินกร แกล้วกล้าคัมภีร์เพลงลูกทุ่งเช่นเคยนะครับนะที่สถานีวิทยุ sypanya Skywave นะครับ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็สถานีโทรทัศน์ออนไลน์ลานาชาแนลนะครับ IP TV ช่อง 18 นะครับของหนุ่มมีนาเป็นผู้อำนวยการแล้วก็ห้องบันทึกเสียง sypanya studio นะครับนะและผมทินกร แกล้วกล้าดำเนินรายการหลายท่านที่สนใจโฆษณาก็ 0898383353 ติดต่อนักร้องนะแวดวงการลูกทุ่งงานอะไรต่างๆมากมายวันนี้แขกรับเชิญในรายการครับเป็นอาจารย์ศรชัย เมฆวิชียรสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ผู้ฟังผู้ชมที่อยู่ทางบ้านขณะนี้ทุกท่านทุกครอบครัวครับ
ครับ นี่คือ ครับ ครับ ครับ
มาช้านิดหนึ่งขออภัยด้วยนะครับเพ็ราะว่า
ก
มันไม่เคยมาหรอนะโชเฟอร์ก็ไม่รู้ทางไง
ที่ห้องเรา ตอนนี้ทางอาจารย์ศรชัย เมฆวิชียรนะครับนะซึ่งในอดีตก็คือฉายาว่า
ผม
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
หวานใจคนใหม่สมัยนั้นเป็นคนใหม่
หวานใจคน ก็ หวานใจคนใหม่นี่ป๋าสมชายทองขาว ตั้งให้พอเลย5
เป็น
ปีแล้วผมบอกป๋ามันไม่ใหม่แล้วนะแกก็เลยเป็นหวานใจตลอดกาล
ครับผมอยากเท้าความถึงประวัติของอาจารย์ศรชัยนิดหนึ่งครับว่าอาจารย์เป็นคนจังหวัดไหนนะฮะ
โคราชคนโคราช
โคราชนะฮะอยู่อำเภอ
จักราช
ครับครับ
ครับผม
ตามประวัติก็ไม่ใช่ย่อยนะฮะก็คือ
ไม่
ยากจนเนาะ
<laughs> ยากจนลำบาก
แล้วก็
แต่ตอนผมเด็กๆก็ไม่ลำบากเท่าไหร่
ครับครับ
ตอนพ่อผมเสียแล้ว
ก็คือชีวิตลำบากนะฮะ
ถึงมาลำบาก ใช่
พอหลังจากนั้นก็ดันด้นไปอยู่กรุงเทพมหานคร
คือ จนอายุ21 ปีผมคัดเลือกทหารแล้วผมถึงเข้ากรุงเทพเพราะว่า
ครับครับ ครับครับครับ
พ่อผมเสียตอน ที่บ้านโดนปล้นตอนอายุ
ครับครับ
15 ปี
ครับครับ
แล้วทีนี้ก็ ผมก็รับจ้างเลี้ยงวัวเขาก่อนเพราะว่าไม่มีพ่อแล้ว
ครับครับ ครับ
แล้วก็ทำนาฝึกทำนาด้วยอะไรด้วยอันที่จริงที่นาที่อะไรมันก็มีอยู่
ครับ มีอยู่นะฮะ
แต่ว่าผมยังเด็กเกิน
ครับครับ
ก็ทีนี้ก็อาศัยทำกัน
ครับ
ให้ฝึกอยู่กับน้า
ครับครับ
พอเป็นแล้วก็ฝึกอยู่กับน้าอยู่2 ปีแล้วทีนี้ออกมาทำเองมาทำกับ เป็น หัวเรียวหัวแรงเอง
อ่าฮะครับ
กับแม่แล้วน้อง
ครับครับครับแล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็เข้ามาอยู่กรุงเทพ
คือผมก็รู้ตัวว่าผมชอบร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ 12-13 ปีตั้งแต่เพลงพี่รุ่งเพชรแหลมสิงห์
ครับ ครับครับ
แล้วทีนี้พอช่วง ตอนผมอายุ15 ปีพ่อเคยบอกว่าเออยงมันเสียงดี
ครับ
จะเดี๋ยวจะไปฝากกับผ่องศรี
อ่าฮะไม่ผ่องนะ
แม่ผ่องศรีเพราะว่าพ่อเขา
ครับ
คือที่บ้านปู่เนี่ยจะมีช้าง14เชือก
ครับครับ
แล้วปู่พ่อผมจะพาช้างไปลากซุง
ครับผม
แถวอำเภอโคกสำโรงหรือแถวดงพญาเย็นหรือปากช่อง
ครับครับ
ก็เคยไปดูดนตรีแม่ผ่องศรีก็สนิท
ครับ
กับแม่ผ่องศรี
ครับ
แล้วทีนี้แกบอกว่าเดี๋ยวจะ เอาผมไปฝากกับแม่ผ่องศรี
ครับ
แล้วทีนี้แกตายก่อน
ก็ ก็
ผมก็เลย
เลยไม่ได้เจอแม่ผ่องศรีเลย
ไม่รู้เรื่องเลยตอนนู้น
ไม่รู้เรื่องนะฮะ
จน ได้เข้าวงการ
ครับ
จนพอประกวดร้องเพลงในเมืองแล้ว
ครับ
ถึงเข้ากรุงเท
ครับ
พมาถึงก็มา ลูกป้าอาจารย์พรศักดิ์จันทริสุขพาไปหาสุเทพวงศ์คำแหง
ครับ
เขาก็บอกว่า พี่รู้เรื่องแต่ลูกกรุงลูกทุ่งไม่รู้เรื่อง
ครับ
ผมก็เลยต้องหาประกวดใหม่
ครับ
พอประกวดใหม่เสร็จแล้วเนี่ย ก็ เข้ารอบได้ตัดสินวันตัดสินผมไปร้องท่อนจบ
ครับ
ขึ้นก่อน
ครับเพลงใครล่ะ
เพลงสายัน
สายันสัญญา
ก็จะปาลืมต้น
<laughs> ใช้เพลงนี้นะครับ
คือเขาพอเขาขึ้นดนตรีสดมาเนี่ยผม
ครับ
ไม่รู้
ครับ
มันเหมือนกลองยาวเหมือนแตรวงอ่ะ
ครับ ครับ
มันไม่เหมือนในแผ่นเราจะร้องยังไงล่ะทีนี้ไม่รู้ทีนี้เขาบอกว่า8
ครับครับ
ห้อง4 ห้องยิ่งไปกันใหญ่เลย
ไปกันใหญ่แล้วนะ
มัวจะไปพะวงตรงนั้นแล้วไปขึ้นท่อนจบก่อนแต่ขึ้นท่อนจบก่อนผมไม่หยุดนะเพราะว่าเพลงจะปาลืมต้นมันจะตอนจบมันจะว่าแอบยืนร้องไห้
ครับ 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 ครับ
ใต้ต้น จำปาเดือนห้าผ่านไปผมสวมตรงนี้เลย
ครับครับ
นี่มันก็ใกล้เดือนหกอีกไม่ช้าฝนคงจะตกรถชื้นพื้นนาเข้าก็ได้เยอะ
ครับ ครับ เพราะเสียงของอาจารย์ศรชัยนี่เป็นเสียงนักร้องเสียงสูง
ผมใช่ครับผมเสียงสูงคนจะร้องตามยาก
เสียงสูงมากนะ ครับครับ
นักร้องประกวดจะไม่มีใครกล้าเอาเพลงผมไปร้อง
ไปร้องนะฮะครับ
เพราะว่ากลัวจะไม่จบเพลง
ไม่จบเพลงนะ
มันเหนื่อยก่อน
ครับแล้วยังไงฮะอาจารย์ศรชัยถึงไปเจออาจารย์ฉลองภู่สว่างซึ่งเป็นนักเขียนเพลงคู่บุญ
นั่นแหละหลังจากผมประกวดร้องเพลงที่ว่าได้ที่สองแล้วทีนี้ก็
ครับ ครับ
วงพัทยานายกเจ้าของวงพัทยานายกกับพี่แดนถนทยากับครูฉลองการะเกดเนี่ยบอกว่า
ครับครับ ครับ
ให้ทำงานอยู่ที่อู่นะเพราะตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่อู่แล้วก็มาประกวด
ครับ ครับ
ทำงานอยู่ที่อู่ห้ามไปสมัครใครนะบอกว่า
ครับ
หน่วยก้านดีมากกับเสียงดีมากเพียงแต่ว่านายยังไม่รู้ส่วนไอ้ที่ว่าเรื่องดนตรีเรื่องโน้ตอะไรไม่รู้เรื่อง
ครับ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 
ทีนี้ก็บอกครับครับผมจะไม่ไปสมัครที่ไหนแล้วทีนี้
ครับ
ผมก็ทำงานอยู่ที่อู่
ครับ
อยู่ๆรถครูฉลองผู้สว่างบนดนตรีครูฉลองผู้สว่างรถไปเสียหน้าอู่
ครับ ไปเสียที่หน้าอู่
เสียหน้าอู่แล้วทีนี้เขาก็กลายเป็นว่าเข็นรถเข้าไปในอู่เพราะชาร์ปละลายมันต้องยกเครื่องลง
ครับครับ ครับ
แล้วทีนี้ ทีนี้ก็ต้องหลายวัน
ครับ
ประมาณอาทิตย์กว่า
ครับ
ทีนี้ก็ช่วงที่ครูฉลองจะต้องรับงานไปแล้วต้องไปก็เลยกลายเป็นว่า เมื่อเอารถเข้าที่อู่แล้วที่อู่นึงจะมีรถเมแดงรถ
ครับ
บัสแดง
ครับครับ
เขาก็เช่ารถที่รถบัสแดงเพื่อจะไปเล่นดนตรีเนี่ย
เดินสายไปนะ
เดินสายไปอีก
ครับ
จนกว่ารถจะเสร็จ
ครับ
ทีนี้ก็
อาจารย์ก็ไปสมัคร
แผนกเครื่องอ่ะแผนกเครื่องสมมติว่าคุณเป็นคนพาผมมาเข้าอู่นี้นะ
ครับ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 
แล้วที่เฮ้ย วงดนตรีครูฉลองภู่สว่างเฮ้ยให้ยงไปอยู่ที่
ตื่นเต้นเลย
เขาบอกว่าให้ยงไปอยู่ที่นี่ดีกว่าจะได้เร็วกว่าดีกว่าไปรอพัทยานายก
อ่าครับครับ
ทีนี้ก็ เขาก็ไปถามพี่เหี่ยวตลกเหี่ยวฟ้ากระเดือดอกสะเดา
ครับ
ไป ถามว่าพี่คนไหนครูฉลองภู่สว่างคนนั้นนู่นไงยืนคุยอยู่กับผู้จัดการโน่น
ครับ
เพราะว่าจะเช่ารถประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ทีนี้ก็ คุณก็วิ่งไปหาครูฉลองไปถึงครูสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ
ครูครับผมฝากเพื่อนทุกคน
ครับ
ฝากเพื่อนผมสักคนหนึ่งมันเสียงดีมากหน้าตาดีด้วย
ครับ
แม้มากูกำลังยุ่งงานกูจะเอารถไปทำงานกูจะรีบไปงานไม่รับรู้ไม่รับรู้นักร้องเยอะแล้วเต็มแล้วไม่รับ
ครับ
ทีนี้ พออีก2 วันครูมาเร่งว่าให้เร่งรถให้หน่อย
ครับ ครับ
นี่ก็ คุณก็ครูครับ ผมฝากเพื่อนผมสักคนเถอะ
ตื้ออยู่
ตื้อ
ครับกี่ครั้งฮะ
ทีนี้ 3 ครั้ง
สามครั้ง
จนวันมาเอารถสิ
ครับครับ
วันมารถก็ครูครับผมกราบแล้วครับผมขอฝากเพื่อนทุกคนครูบอก
ครับ
กูมาทุกวันมึงฝากทุกวัน
ครับ
<laughs> ก็รำคาญมันดีแค่ไหนไปเรียกมาเพราะงี้ทีนี้ผมก็
ครับ
ทีนี้ก็พอ วิ่งไปตามย่องย่องเร็วเร็วมึงจะได้ไปเป็นนักร้องแล้ว
ครับ
ทีนี้ผมก็แผนกสีจะอยู่ท้ายอู่ผม
ครับ
วิ่งออกมา ด้วย ก็ สวัสดีครับครู มึงก็อยู่ที่นี่ดีแล้วครับ <laughs> ใช่
แค่นี้นะ ครับ
บอกมึงอยู่ที่อู่นี่ดีแล้ววันข้างหน้าต่อไปเนี่ยมึงอาจจะเป็นเจ้าของอู่หรือร่ำรวยได้ถ้าไป
ครับ ครับ
ทีนี้บอกว่าครูครับผมไม่อยาก ไม่ชอบตรงนี้ผมอยากเป็นนักร้อง
ครับ
ผมชอบนักร้องเขาเป็นนักร้องถ้าไม่ดังนะก็อดนั่งหน้าแห้งนะเห็นไหมหน้าแห้งนั่งหน้าแห้งกันตามๆกัน
ครับครับครับ
บอกว่าจะอดจะอิ่มผมก็จะไป
ครับ
อยากเป็นนักร้องทีนี้ก็
ครับ
เขาบอกว่า เองร้องเพลงใคร
ครับ
ผมร้องเพลงสอนคีรีครับแล้วก็สายันตอนนี้สายันดังอยู่ผมก็ร้องสายัน
ครับ ครับ
ไหนเองลองร้องเพลงสอนคีรี ให้ฟังสักเพลงที่คิดถึงพี่ไหม
ครับ
ห้ามเสียงเบา
ครับ
ทีนี้ผมก็ร้องคิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี่ ห่างกัน อย่างนี้ น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม
แล้วท่านว่าไงบ้างฮะ
ก็บอกว่าโอ้ยชิบหายกูขนลุกเลยก็บอก
ก็บอกอย่างนี้นะฮะแล้วรับไหมครับ
ก็ยังไม่รับ
ยังไม่รับ
ก็บอกว่าเอามึงร้องเพลงอะไรได้ร้องไป
ครับ
ผมก็ร้องตะวันรอนหนองหานหนาวลมที่เรนู แล้วก็ของสายันเนี่ย
ครับ
ไม่รู้พบรักปากน้ำพุหรือลาสวนแตง
ครับ ร้องจนครบ
ร้องจนครบ 4-5 เพลงแล้วแกบอก เออ มึงก็เสียงดีว่าเสียงดีเสียงแอคโคในตัวด้วย
ครับครับ
แกบอกไหนดูขอดูลายมือหน่อย
ครับ
ผมก็ให้ดูก็บอกอุ้ยดัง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 ก็
ครับครับ
ทีนี้ก็บอกว่าแต่มึงดุใครไม่คนไม่กลัวนะหน้ามึงยิ้มไป
อ่าฮะครับ
เขาบอกหน้ามึงยิ้มไป
ครับ
ทีนี้ก็เลยแต่ว่าครูนักร้องเต็มแล้ว
ครับ
นักร้องเต็มแล้วเนี่ย คำพีแสงทองเพิ่งอัด เพลงไป
ครับ
แล้วก็ทวัฒน์บัญชีทองประพันธ์จันทร์สว่าง
ครับ
ดาวเหนือเมืองอุบลแล้วก็ อีกคนหนึ่งรับจากพันคนมาคัดเอามาอีกคนหนึ่งสองคนเนี่ยเตรียมรอคิวมาอีก
ครับ ครับ
ทีนี้ก็เลยบอกว่า ครูบอกว่าเองก็ทำงานอยู่ที่อู่นี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้ เมียแกเอ่ยมาคำนึงว่าแกไม่รับฉันรับเอง
ครับ
เมียแกบอกว่า
ครับ
ดูหน้าตามันซื่อๆดี
ครับครับ
แกไม่รับฉันรับเอง
ครับ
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 ก็เลย
ก็เลย
ได้อยู่
ได้มาอยู่
ได้มาอยู่ผมก็เลยแต่ทีนี้ผมก็ต้องไปถามอาจารย์พรศักดิ์
ครับ
ที่ว่าลูกป้าที่ พาผมไปประกวดร้องเพลงก่อนว่า
ครับ
แต่ผมไม่ได้บอกครูฉลองนะบอกว่าครู ผมขอทำงานอีก20 วัน
ครับ
แล้วขอที่อยู่ครูไว้
ครับ
เพราะว่า เลิกงานแล้วผมจะไปถามอาจารย์พรศักดิ์ว่า ฝากครูฉลองกาลเกตกับพี่แดนสนธยาที่วงพัทยานายกมากน้อยแค่ไหน
ครับผม
เพราะเดี๋ยวทางนู้นก็ฝากไอ้ทางนี้ผมก็รับ
ครับครับ
มันก็จะเสียใช่ไหม
ครับครับ
ผมก็เลย บอกว่าครูผมขอที่อยู่ครูไปด้วยเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมจะไปที่สำนักงาน
ครับแล้วที่มาที่ไปของชื่อศรชัย เมฆวิเชียรมาไง
ก็คือผมชอบร้องเพลงสอนคีรีศรีประจวบ
ครับ
แล้วก็สายันบ้าง
ครับ
แล้วทีนี้ ครูก็เลย บอกว่า กูจะตั้งชื่อมึงเป็นศรชัยเหรอนะ
ครับ
ตั้งชื่อศรชัยแล้วมึงมีหน้าตาส่วนคล้ายยอดชายเมฆสุวรรณนี่ก็จะ
ครับ
เอาเป็นเมฆวิเชียรก็เมฆทองเหมือนกัน
ครับ
ของเขาเมฆสุวรรณ
ครับก็เลยชื่อว่า
ไปให้หลวงปู่สุดวัดกาหลง
ครับ
ช่วยดูให้ท่านก็บอกว่าได้
ได้ก็เลยดังขึ้นมา
ใช่ก็พออัดเพลง
ครับ
จูบไม่หวานเพลงจูบไม่หวานในครูฉลองเขาเขียน
เพลงแรกเลยใช่ไหมครับ
เพลงแรก
เพลงแรกนะ
จูบไม่หวานกับ แม่ค้าเมืองนนท์
ครับ
บกสเรารักษาเพลงแรก
ครับ
ก็ เพลงจูบไม่หวานในครูฉลองตั้งใจจะให้ทินกรไกรราช
ใช่ชินกรไกรลาศร้องก็เลยอาจารย์ได้ร้อง
ใช่ ทีนี้ก็แกบอกว่าเองเสียงอย่างนี้
ครับ
รูปร่างอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้
ครับ
ครูเคยเขียนเพลงจูบไม่หวานเอาไว้แกก็มาร้องให้ฟังแล้วแกก็บอกว่า
ครับ ครับ
จูบพี่หวานน้อยไปหน่อย
อ่า
แกก็ร้องไปให้จบท่อนนะแล้วก็นายเองลองร้องที่ว่าจะได้เปล่าผมก็
ครับ ครับครับ
จูบพี่หวานน้อยไปหน่อย <laughs> ก็เลยกลายเป็นเอาก็ว่า
ครับครับครับ อ๋อก็เลยให้อาจารย์ได้ร้องนะฮะ
ได้ ก็เลยแกบอกแกเขียนได้ท่อนเดียวนี่แกก็เขียนจนจบแล้วก็
อ๋อครับถือว่าเป็นความอัจฉริยะของอาจารย์ฉลองนะครับ
ใช่ใช่
หลังจากที่พอร้องเสร็จอาจารย์สมัยก่อน
พอร้อง
ห้องบันทึกเสียงนี่เขายังไงฮะคืออาจารย์อยู่อีกห้องหนึ่งนักดนตรีอยู่อีกห้องหนึ่งหรือว่าไม่เหมือนกับปัจจุบัน
ก็อัดดนตรีก่อน
อัดดนตรีก่อนแล้วอาจารย์ไปใส่เสียงคือพลาดไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
อัดดนตรีก่อน ผม
เวลาบันทึกเสียง
ถ้าจะตัดต่อต้องต่อช่วงเพลงจบท่อนหนึ่ง
อ๋อครับ
จบท่อนหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะมีดนตรีส่ง
อ๋อครับ
ช่วงดนตรีส่งนั่นคือเขาจะสวมตรงนี้เขาจะตัดเทปเป็นฟันเลื่อยนะแฉะอย่างนี้มาประสานกัน
ครับครับ ครับ ครับ
ถ้าช่วงกลางเนื้อกลางเพลงไม่ได้เลยไม่ได้
ไม่ได้เลยนะฮะอ๋อ
ต้องช่วงดนตรีสโลว์หรือว่าช่วงวรรคดนตรี
ครับ ครับ
เราจะสวมตรงนั้น
แฟนเพลงเขาศรัทธาอาจารย์มากที่อาจารย์เป็นคนที่เหล้าไม่ดื่มบุหรี่ไม่สูบแล้วรักษาสุขภาพความเปล่งปลั่งอาจารย์แต่อาจารย์มาพลาดตรงที่อาจารย์มาเป็นมะเร็ง เส้นเสียงใช่ไหมครับ
ผมใช่ผมตอนเป็นนักร้องใหม่ๆอันที่จริงอยู่บ้านนอกตอนอยู่บ้านนอกทำไร่ทำนาผมก็สูบบุหรี่
อ่า
พันใบตองเรานี่แหละเลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วย
อ่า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 ครับนั่นเป็น
ทีนี้พอมาอยู่กรุงเทพครูฉลองถามว่าเองสูบบุหรี่เป็นไหมบอกครูมันไม่เป็น
ครับ ครับ ไม่เป็นนะฮะอ่าอ่า
<laughs> บางทีเขาสูบบุหรี่หิวเกือบตายแต่ไม่กล้า
อ่าอ่าอ่าแต่ไม่กล้าเนาะ
ใช่
อ่าครับ
จน พอดังดังดังแล้วดังแล้วก็แฟนเพลงเยอะอีกไม่กล้าสูบอีกเดี๋ยวกลัวเขาจะมองไม่ดี
ครับ อ่า อ่าอ่าใช่ครับ
หรือว่าเขาจะเหม็น
ครับครับ
เราไปด้วยเวลาเราคุยกับเขา
ครับ
จน ผ่านมาตั้ง 4-5 ปีแล้วผมก็เลยสูบกับครูดอยอินทนนท์
ครับครับ
ครูดอยอินทนนท์มึงไม่ลองสักตัวเลย
<laughs>
<laughs> ครูดอยอินทนนท์ก็เจ้าของเขียนเพลงบัวหลวงบึงพระลานเสียงซอสั่งสาวนั่นแหละ
ครับครับ
ทีนี้ก็ผมก็เลยลองก็เลยครูก็ไม่ได้ว่าอะไร
ครับครับ
ผมก็เลยสูบแต่ไม่มากบางทีซื้อซองหนึ่งเนี่ยผมจะอยู่ได้20 วันเอ้ยซองนึงได้อยู่ได้อาทิตย์หนึ่ง
ครับครับแล้วอาจารย์มาเป็นมะเร็งในกล่องเสียงแล้วหรือยังไง
คือช่วงที่ผมจะยุบวง ช่วงปลายนี่หรอกเมื่อปี 30เพราะว่าอยู่ๆเนี่ยผมจะมีอาการเจ็บคอ
ครับครับ
อ้าวบางวันอยู่ๆเราไม่รู้สาเหตุเราเจ็บคอเพราะอะไร
ครับ
แล้วอยู่ๆเดี๋ยวก็ เสียงแหบเดี๋ยวก็เสียงดีเดี๋ยวก็เสียงแหบโดยที่ไม่รู้สาเหตุ
อ่าฮะ ครับผม
ผมก็ ไปส่องกล้องเขาบอกอ๋อหมอบอกที่สายเสียงมันมีก้อนเนื้อขึ้นมาหน่อยหนึ่งเหมือนหูด
ครับครับครับ
แล้วก็ที่ตรงนี้ที่รอยกรีดตรงนี้
ครับ
มันจะเป็นก้อนเนื้อ เป็นตุ่มปูดออกมาเนี่ยเหมือนกับต่อมน้ำเหลืองบวมนะ
ครับครับ ครับครับ
ทีนี้ก็ หมอก็บอกว่า ต้องไอ้กรีดสายเสียงก่อนกรีดเอาไอ้ก้อนนั้นออกก่อนแล้วก็เราจะมากรีดตรงนี้แล้วก็เอาเพาะเชื้อว่าเป็นอะไร
ครับครับ ครับครับแล้วก็หายอย่างปาฏิหาริย์
คือพอเพาะเชื้ออยู่ตั้ง เป็นเดือนนะ
ครับ
ไปฟังผลหมอบอกว่า ผมเป็นมะเร็ง
โอ้โห
ในต่อมน้ำเสียงในเส้น
ครับ ครับ
นี่ก็ ไม่มียาให้กิน
ครับ
ผมว่าเอาเราจะตายแล้วเหรอ
ครับ
ผมก็บอกเอา คนเราเมื่อถึงเวลาก็ทุกคนก็ต้องตายกันทั้งนั้นแหละก็ไม่เป็นไรหมอไม่มียาให้กินผมก็
ครับ
ไปหา เพราะว่ามีแม่แฟนเพลงเยอะ
ครับครับ
แม่คนนู้นก็บอกที่หมอสมุนไพร
บสมุนไพรนะ
หลวงพ่อวัดนี้หลวงพ่อนู้นหลวงพ่อนี่ก็ไป
อ่าอ่า ครับครับ ครับ
จนแฟนเพลงเพชรบูรณ์
ครับ
บอกว่าที่ศาลเจ้าเพชรบูรณ์มีอาแปะแก่ๆคนหนึ่งแกรักษาโรคมะเร็งโดยเฉพาะ
ครับ
แกรักษาคนหายเยอะ
ครับ
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ให้ผมไปหาผมก็ไป
ครับ
แต่ผมก็ผ่าตรงนี้แล้วเจาะแล้ว
ครับ
ก็ไปแกก็แมะ ตรงนี้จะบอกโอ้ เป็นมะเร็งชนิดหนึ่งแต่ไม่ถึงกับร้ายแรงอยู่อันดับ6อันดับ 7ถ้าอันดับ5
ครับ ครับ
1 ถึง 5นี่ไม่ช่วยไม่ได้แล้วนะ
อ๋อครับ
นี่อยู่6อันดับ6อันดับ7แต่ว่า
ครับ
จะต้องกินยาต่างน้ำยาแบบว่าหนัก3
ครับ
ขีดถึง5 ขีดเนี่ยจะต้องต้มใช้น้ำเท่านี้เท่านี้แล้วก็
เป็นยาจีนนะฮะ
ใช้ยาจีนหมออาแปะหมอจีน
ครับ ครับ
ก็ให้กินต่างน้ำและก็
ครับ
จะขอร้องให้กินอาหารได้4 อย่างสักปี2
ครับ
ปีได้ไหมบอกได้ครับ
ครับ อ๋อ
ผมก็กินอาหารได้4-5 อย่าง
ครับ
เพราะว่า ก็ข้าวต้มข้าวสวยได้ข้าวเหนียวยาข้าวกล้องยา
ครับ
แล้วก็หมูต้องเนื้อแดงอย่างเดียวแล้วน้ำมันหมูน้ำมันอะไรหยุดทั้งหมดให้กินน้ำมันอะไรอ่ะน้ำมันพืชจะเป็น
น้ำมันพืชใช่ไหมฮะ
น้ำมันงา
ครับ
ดอกคำฝอย
อ๋อเป็นประเภทนี้นะฮะครับครับก็นี่อาจารย์ก็รักษาสุขภาพได้ดี
ใช่ ผม ก็ กินอาหารอยู่4-5 อย่างผลไม้มี ผักที่มีเครือทุกชนิดมีเม็ดแข็งทุกชนิดไม่ให้กินทั้งสิ้น
ครับ ครับ
ผมก็ได้ครับอาแปะผมเคยกินมาหมดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ผมหยุดได้
ครับ
ทีนี้ก็หยุดก็ รักษาอย่างนี้มาจนปี30 31 32 32 32เริ่มหาย
ครับ
พอหายแล้วผมร้องเพลงได้แล้ว
กลับมาร้องเพลงอีกรอบหนึ่งครับก็เป็นปาฏิหาริย์นะครับ
กลับมาร้องเพลง ใช่
ก็ฉายาที่เขาบอกว่าปองปีลาสองมายังไง อาจารย์
อ๋อก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าพ่อปองปรีดาเนี่ยแกจะชอบผมรักผมเหมือนลูกบุญธรรม
ครับ เพราะร้องเสียง เหมือนลูกบุญธรรมเลยนะฮะ
ก็เลยบอกว่าศรชัยเอาอย่างนี้ลูกเอาเพลงพ่อมาอัดใหม่ไหม
ครับครับ
สาวฝั่งโขงอะไรเงี้ย
ครับครับอาจารย์ก็เลยมาแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งนะ
ก็ทีนี้ก็เลยผมก็บอกหมอเอื้ออารีเจ้าเก่าเพราะหมอเอื้ออารีเจ้าเก่านี่เป็นคนทำแผ่นเสียง
ครับ ครับ
ทีนี้ก็ผมก็บอกพี่หมอ ผมอยากลองเอาเพลงเก่ามาอัดใหม่เขาบอกว่า ก็ทั้งสอนคีรีทั้ง ปองปีดาเดี๋ยวจะให้เองอะไรอัด
ครับ
ทีนี้ก็ผมก็อัด สาวฝั่งโขงไป
ครับครับ
อัดสาวฝั่งโขงไปแล้วเพลงดังสิเพลงดังดังดังแล้วทีเนี้ย
ครับ
กลายเป็นหมอเอื้อที่เจ้าเก่ากับเจ้าของนายทุนผมน่ะ
ครับครับ
มีปัญหากันนิดหน่อย
ทะเลาะกันเนาะ
ทะเลาะกันนิดหนึ่งก็เลยกลายเป็น
ครับครับ
หมอเอื้อเอาเพลงสอนคีรีไปให้สายันอัด
อ๋อครับก็เลยเป็นแนวออกแบบแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็เลยแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก
ก็ไม่เป็นไรครับ อาจารย์ยังรับงานอยู่นะฮะแต่ผมเท่าที่ผมสัมผัสกับอาจารย์หลายเวทีเสียงอาจารย์ไม่เคยตกเลยแฟนเพลงก็ยังยกนิ้วอาจารย์รักษาเสียงยังไง
<laughs> มัน โอ้ก็ตามสภาพมันก็ตามอายุแล้วนะ
ครับครับอายุของอาจารย์ถึงแม้มากขึ้น
ตอนนี้ผมก็ลดคีย์ลงมาประมาณหนึ่งเสียง
ก็ถือลดคีย์ฮะ
ลดมาหนึ่งเสียงถึงครึ่งเสียง
ครับ ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนมันสูงมากอ่ะ
ครับ
สูงมากทุกวันนี้ไม่ไหว
ครับ
แต่ก็พยายามก็คือต้องขอให้พักผ่อนให้พอ
พอเพียง
ไอ้เรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่อะไรพวกนั้นอ่ะ
ต้องตัดออก
พอหลังจากผมป่วยแล้วเพราะแต่ก่อนก็
มีนิดๆเนาะ
มีนิดๆเวลาเพราะเราอยู่สังคมตรงนี้ไง
ครับ ครับ
บางทีผมกินเบียร์อย่าเกินขวด
ครับ
อย่าเกินขวดหรือว่าขวดหนึ่งถ้าเกินนั้นเราลืมเนื้อ
ครับ ครับครับ
เวลาออกหน้าเวทีลืมเนื้อเพลง
อันนี้เป็นคนรักษาสุขภาพนะครับ
ใช่แล้วทีนี้ ก็จะมีเหล้า พวกไอ้เหล้านอกบ้างอะไรบ้างก็มีแต่ว่า จะกิน สักผสม
พอเป็นยา
ผสมกับพวกสปอนเซอร์อะไรพวกเนี้ย
ครับครับ
พอเป็นกระสายพอมันร้อนๆคอนิดหนึ่ง
ครับ
ทีนี้ก็กินมากินไปกินมาก็ที่มาป่วยด้วยเลยเลิกเถอะเลิกเลิกเลิกไม่
ครับครับก็เลยเลิกเลยนะฮะ
หมออาแปะบอกว่าต้องเลิกของพวกนี้ทั้งหมดแล้วทั้งเนื้อก็ไม่ให้กินปลาไม่มีเกล็ดทุกชนิดไม่ให้กิน
ครับ ครับ
แล้วก็หลายอย่างมากแต่ทุกวันนี้ผมกินอาหารได้ไม่กี่อย่างเอง
ครับพอมาคุยถึงเพลงของอาจารย์ที่ได้รับรางวัล ที่เชิดหน้าชูตาก็คืออ้อนจันทร์
อ๋อ เพลงอ้อนจันทร์ได้สสเสียงสามยอด
ของ ได้รับรางวัลจากองค์
องค์สมเด็จพระเทพ
พระคณิษฐานะฮะ
ใช่ครับ
ครับครับก็ถือว่าเป็นสุดยอดแล้วเพลงนี้นะครับที่อาจารย์ฉลองได้แต่ง
ครับแล้วก็มารับ กึ่งศตวรรษ
กึ่งศตวรรษ
อีกครั้งหนึ่งก็คือเพลงอ้อนจันทร์เหมือนเดิม
ครับ
แล้วครั้งที่สองเป็นเสียงซอสั่งสาว
ครับครับ
ครับผม
ชีวิตในปัจจุบันอาจารย์เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็มีงานก็
ใน ไม่ในครอบครัวบ้าง
อ๋อในครอบครัวก็สบายดี <laughs> สบายดีกันทุกคนลูกๆรับงาน
สบายดีนะแล้วก็ยังรับงานนะฮะรับงานปกติ ครับรับงานปกติ
ปกติมีงานก็ไปไม่มีงานก็
ก็พักผ่อนนะฮะ
พักผ่อน
ก็ถือเป็น
ก็เนี่ย
บั้นปลาย
คุณเนี่ยพามาเชียงรายเนี่ย
บั้นปลายชีวิตนะของอาจารย์นะครับถ้ามีรักแฟนเพลงสนใจมีอะไรจะฝากถึงแฟนเพลงทั่วประเทศทั่วโลกเขาฟังรายการและดูรายการเราอยู่ครับเชิญครับอาจารย์
ใช่ครับ อ๋อครับผมก็ คิดถึงแฟนเพลงแหละครับเหมือนอย่างที่ร้องเพลงเหมือนเมื่อคืนเมื่อวาน
ครับ ครับ
ที่ผ่านมาก็ คิดถึงเมื่อสมัยที่ผมมีวงอยู่เคยมาเดินสายแล้วมาร้องสองรอบบ่ายค่ำอย่างเมื่อวานนี้ก็เชียงของ
ครับ
แล้วก็วันก่อนก็ดอยหลวง
ครับครับ
ก็เจอแฟนเพลงแฟนคลับก็โอ้ยได้เห็นตั้งนานแล้ว
ครับ
ทำไมไม่แก่สักทีก็บอกว่าแก่แล้ว
ครับครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับก็
ทีนี้ก็คิดถึงแฟนเพลงทุกท่านแหละครับ
คิดถึงแฟนเพลง ครับ ครับครับ
ก็อยากจะย้อนเวลาแต่มันคงย้อนไม่ได้
ครับผม
เป็นไปไม่ได้ก็เท่าที่ปัจจุบันที่ทำอยู่
แต่เป็น เจ้าตำรับของเสียงเนาะ
ใช่ก็ได้มีโอกาสเจอกันทักทายผมได้เลยครับพี่น้องแฟนเพลงครับผมก็ยังเหมือนเดิม
ครับ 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 ครับ
ก็ยัง รักและก็เคารพแฟนเพลงที่ มีอุปการะคุณผมตั้งแต่บัดนู้นจนบัดนี้42 13 43 44 ปีแล้ว
ครับผม
ที่อยู่วงการครับ
ครับครับรายการของเราก็ขอบคุณทางอาจารย์ศรชัย เมฆวิชียรนะครับ เจ้าของฉายาหวานใจคนใหม่และหวานใจตลอดกาลขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ